สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์การงานมีความเป็นไปได้ค่ะที่งานอาจจะค่อนข้างเยอะต้องทำงานดึกหรือต้องทำงานล่วงเวลาก็แนะนำนะคะว่า ช่วงนี้ทำทำไปก่อนนะคะต้องอดทนกับมันหน่อยคิดซะว่าคุณทำคุณก็ได้ในเรื่องของการฝึกทักษะของตัวคุณเองด้วยคนที่ทำธุรกิจค้าขายก็ต้องสู้กับมันหน่อยนะคะถ้าเกิดมันติดติดขัดขัดทำงานไปแล้วรู้สึกว่ามันได้ไม่คุ้มเสียหรือได้ไม่คุ้มเหนื่อยขายของอะไรไปก็รู้สึกมันไม่คุ้มให้ใจเย็นๆค่ะให้อดทนตั้งใจสู้กับมันอย่างเต็มที่เดี๋ยวมันก็จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินให้เรามาระวังการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ให้มากๆเพราะมีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่จําเป็นให้ระวังตกเป็นเหยื่อของการตลาดโดยเฉพาะการโฆษณาลดราคาลดแ,กแจกแถมต่างๆสถานการณ์ทางการเงินก็ค่อนข้างที่จะติดติด,ตดขัดขัดไม่คล่องตัวเท่าที่ควรแต่มันก็เป็นการติดขัดในช่วงสั้นๆเท่านั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะส่วนความรักสําหรับคนมีคู่ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีไม่มีอุปสรรคอะไร ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆมาพอสมควรเหมือนได้เรียนรู้กันจนมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆค่ะความรักสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาจีบเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะมีสเสน่ดึงดูดจากทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันถ้าอยากจะส่งเสริมในเรื่องของดวงของความรักขอให้เน้นในเรื่องของการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แลวบุญกุศลจะหนุนนำให้เราได้เจอคนดีๆมีชีวิตคู่ที่ดีค่ะสุขภาพระวังเรื่องของการเจ็บคอร้อนในเล็กๆน้อยๆน,นะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้อาจจะไม่มีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคนรอบข้างเรามีคนที่เสียชีวิตเราก็สามารถนำเลขอายุของคนที่เสียชีวิตมาเล่นมาเสี่ยงได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีคนรอบข้างที่เสียชีวิตเลยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะเพราะมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ค่ะเลขนำโชคของคุณคือเลข8และเลข6ค่ะ